เจริญธรรมสำนึกดียามบ่ายนะครับ แก้ไขอีกรอบนะครับ ที่มีปัญหาทางด้านเทคนิคเรื่องเกี่ยวกับไมค์ ดูการปลูก พืชผักในถุงกระสอบนี่ถุงกระสอบตอนนี้น่าจะเป็นรุ่นที่3นะครับรุ่นแรกก็ปลูกมะเขือเทศ ก็หลายเดือน ต่อมาก็ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวแล้วก็ อันนี้ก็รอบที่3นี่ก็จะเป็น ฟักทองครับมีฟักทองแตงกวา แตงกวาน่าจะเป็นแตงร้านลูก ยาวๆนะครับ ไม่รู้ว่าสัญญาณเป็นไงบ้างครับมันเสถียรไหมเนี่ย ขึ้นสัญญาณไม่เสถียร เหมือนฝนจะตกแล้วตอนนี้ตอนบ่าย ถั่วฝักยาวแล้วก็ตัด ต้นที่มันเขาเรียก ภาษาบ้านๆคือมันวายครับ ลูกออกไม่เต็มที่ ก็ตัดต้นเครือมันไปทำปุ๋ยย่อยทำปุ๋ยต่อ ปุ๋ยเสร็จแล้วก็ยังใช้ดินตัวเดิม ดินก็คือดินเก่านี่แหละครับ แล้วก็ ตัดขั้ว ถั่วไปเสร็จเนี่ยถั่วฝักยาวก็จะเป็นอย่างเงี้ย ตัดเสร็จแล้วก็ถอนออกแล้วก็ขุดหลุม นำปุ๋ยหมัก ที่เราทำในสูตร5 4 3 2 1มาลง ปุ๋ยหมักประมาณสักกำป่ะ ประมาณกำแล้วก็ จุลินทรีย์ที่เรามี จุลินทรีย์กากหมักที่เรามี โรยหน้าไปหน่อย แล้วก็กบ เอาต้นกล้ามาวางนี่ถั่ว ไอ้ฟักทอง มาวางเสร็จแล้วก็กลบ แล้วก็เนี่ยครับใช้ ฟางคลุม เพื่อ คุมความชื้น ถุงก็จะเป็นถุงประมาณนี้ครับเนี่ยลองไป search นี่ว่าถุงเน็ตถุงในเน็ตถึงว่าถุงปลูกผัก ถ้าปลูกนี้เป็นปลูกพืชระยะยาวครับ ก็ประมาณ อย่างถั่วแล้วปลูกกี่เดือน
เดือนกว่ามั้งคะ
โอ้มันมากกว่าเดือนมาก
ฮะ
มากกว่าเดือนกว่า2 เดือนกว่านึง
เพราะเราเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ตั้ง2 เดือนกว่านะ
ค่ะ
ไอ้นั้นก็ อะไรนะมะเขือเทศ มะเขือเทศก็หลายเดือนนะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศก็หลายเดือนกว่าเขาจะโตหรือผลผลิตก็เราเก็บเป็นเดือนนะ อันนี้รอบที่3ฟักทองลูกเล็กนะครับ เขาต้องมีค้างให้เขา ปีน ลูกใหญ่ เราน่าจะปลูกกับค้างที่ใหญ่กว่านี้ หรือไม่ก็พื้น ฝั่งนี้ก็เป็น แตงล้านเนาะ แตงกวาแตงล้านนะลูกยาวๆใหญ่ๆนะครับ แล้วก็น้ำก็คือระบบน้ำนี่นะครับ สาย เมื่อก่อนเราทางของ เราใช้น้ำหยดแบบหัวเล็กๆรู้สึกปริมาณน้ำจะไม่เพียงพอ เดี๋ยวยังไงปลูกเสร็จอีกสัก มาดูว่าการเจริญเติบโต ดินเนี่ยเราก็ใช้ดินไม่ต้องไปปรุงดินใหม่ครับดินเดิมนะครับขุด ถอนเง่าออกมา แล้วก็ขุดเป็นหลุมเติมปุ๋ยอาหารงวดใหม่ก็ อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ เตรียมขุดหลุมเนี่ยถ้าเป็นตัว นี่ ครับเนี่ย ถั่วฝักยาวโคนถั่วฝักยาวเก่าก็ แล้วก็เอาออกแล้วก็ ทำเป็นหลุมบ่องเนี่ย หลุมเสร็จก็ปุ๋ยมาเติมจุลินทรีย์ใส่แล้วก็กลบ เอาอีกสักกี่เดือน
อันนี้เหรอคะ
รู้ระยะ
น่าจะนานอยู่นะคะ
เป็น ไม้ระยะยาวครับ หลายเดือน ก็ต้องเตรียมอาหารเตรียมน้ำให้เขาพอที่จะออกลูกมาให้เรา อันนี้เป็น ที่เราปลูกประจำนี่แหละครับ เป็นปลูกแบบในถุงกระสอบ น้ำก็เป็นน้ำเนี่ยสายพีกลางแล้วก็ใส่เป็นท่อไมโคร เข้าไปหาถุง มันดูต้นที่เป็นสีเขียวเนี่ยได้นี่คือเราปลูก เรียกถั่วพูพันธุ์อะไรนะ พันธุ์เล็กอะ
ตัวภูพันเล็กค่ะ
ถั่วพูพันธุ์เล็กเนี่ย ผักเขาจะเล็กๆ อันนี้ยังเก็บยังมีผลผลิตอยู่ก็ยังทิ้งไว้อยู่ สักหน่อยถ้าเขา แก่มากอะไรมากเราก็จะโละ เราก็เอาพวกตัดเอาเครือพวกนี้ กลับไปย่อยทำปุ๋ยต่อ ก็หมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ ทางนี้ก็จะเป็นผักโต๊ะ ผักโต๊ะจะเน้นไปที่สลัดครับปลูกหมุนเวียนเพราะว่า สลัดเรา ประจำ ต้องส่งทุกอาทิตย์ ทางนี้ก็จะเป็นแปลงเพอร์มาคัลเจอร์ อันนี้เราเก็บไปแล้วนี่ ผักกาดขาวนี่มันดีไหมมัน ฮะ
มันไม่ค่อยห่อเท่าไหร่ค่ะ เพราะหน้าฝนนี่มันจะห่อไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ
หน้าฝน
ต้องตัดไปเรื่อย
ห่อไปมันจะต้องตัดไปเรื่อยๆ
ๆค่ะ
ก็แกะกีบใบทิ้งเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ ก็ปลูกแบบนี้นะครับนี่แปลงเพอร์มาคัลเจอร์ก็ใช้ สูตรดินสูตรปุ๋ยเหมือนเดิม ฉีดพ่นจุลินทรีย์ทุก ตอนเย็น อาทิตย์ละ3 ครั้งจันทร์พุธศุกร์ ไม่ใช่อาทิตย์ละ3กันไงจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์ละ ใช่3 ครั้ง อาทิตย์หนึ่งก็มี7 วันก็ จะมีวันว่างอยู่วันหนึ่งไอ้วันที่มัน ห่างกับเขาหน่อย อันนี้ก็ลำปีอะไรหัวใจอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ เป็นกะหล่ำปีหัวใหญ่นี่เลยค่ะ
หัวใหญ่แต่ปลูกหน้าฝนก็ไม่ค่อยห่อเท่าไหร่เนาะ ใช้เวลา อันนี้ก็มาเก็บดูว่าตอนปลูกเป็นอย่างนี้อีกสักครึ่งเดือน มีวัฒนาการก็จะเป็นยังไง ก็ตามดูไปเรื่อยๆครับเป็นเรื่องของ ตามดูความ วิถี กสิกรรมไร้สารพิษ แบบเรา <laughs> สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ